ด่วนค่ะทุกคนเซอร์ไพรส์แจกโค้ดต้อนรับ หก ปี rov สามารถนำโค้ดไปใส่ได้ที่หน้ากิจกรรมภายในเกม รีบหน่อยไอเทมมีจำกัด พิเศษแจก สอง skin ฟรี S d m e r ชีและ S d m e r Phoenix พร้อมรางวัลจัดเต็มสุดเซอร์ไพรส์หรือว่าโค้ดนี้ก็จะได้ skin ด้วยทุกคน เอ๊ะ หรือว่ายังไง รีบเอาไปใส่กันนะ เอ๊ะ หรือว่า จี เอ็ม จะเอา ตาอัญเชิญฉี่มาไว้ที่นี่หรือเปล่าทุกคน มีใครได้อะไรบ้าง และอีกอันนึงเขาก็บอกว่าจะได้ฟีนิกซ์ด้วย สามสิบ ตุลา เอ๊ะ หรือว่าเราจะได้ตาอัญเชิญมาก่อนวะทุกคน เผื่อวันนั้นเออเราอาจจะเปิดกล่องได้ก็ได้นะ แต่ว่าเท่าที่ไปดูคอมเมนต์นะทุกคน บางคนก็ได้ skin นะ บางคนก็ไม่ได้ แต่ว่าก็จะมีน้อยอะที่ได้ skin ที่แบบดีๆบ้างแล้วเพื่อนๆล่ะได้อะไรกันบ้างสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้ค่ะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ พี่หญิงก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนด้วยนะ เพราะว่าโค้ดนี้มันมีจำกัดนะทุกคน ไปละเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย อ่าเดี๋ยวพี่หญิงจะลองเอามาใส่ให้ดูนะคะว่าจะได้ skin อะไรนะคะ อันดับแรกเลยสำหรับใครที่ใส่ไม่เป็นนะ กดมาที่นี่เลยค่ะเอ่อหน้ารวมกิจกรรมนะคะ จากนั้นเรากดมาด้านล่างนี้เลยค่ะ ทุกคนแลกไอเทมเห็นไหมเอ่ย ตรงอันที่สองนะคะทุกคน กดเข้าไปคลิกเลยนี่ใส่โค้ดนะจ๊ะ เราก็จะมาอยู่ในหน้านี้แล้วก็กดไปเลยนี่ วางโค้ดที่นี่ค่ะ แล้วเราก็กดปึ๊บแลกโค้ดเมื่อเราแลกโค้ดสำเร็จนะคะ ก็กดสามารถกดออกเลยนะคะ เพราะว่าโค้ดจะถูกส่งเข้าที่กล่องจดหมายนะคะ เราก็กดออกมา ตรงกล่องจดหมายตรงนี้ แล้วเรามาเปิดกันเลยว่าเราจะได้อะไรนะจะอีเวนต์ rebirth นี่ไง Congratulation เปิดเลยค่ะ ขออะไรดีๆเถอะ จี เอ็ม แต่อย่าเป็นเพชรแล้วก็ชิ้นส่วนสะสม skin ขออะไรดีๆมา ขอ skin หน่อย อืม เพชร สี่สิบห้า oh my god แล้วทุกคนล่ะได้อะไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกกันด้วยนะจ๊ะเผื่อจะมีเกลือ